สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขับพาเพื่อนๆเข้าบิ๊กซีสมุทรปราการกันนะคะ ตอนนี้เรามาจากบางปูนะคะ มาจากบางปูค่ะ เดี๋ยววิ่งมาติดที่ไฟแดงตรงนี้นิดนึง ซ้ายมือจะเป็นถนนสายลวดค่ะ อ่าเราไม่ติดนะเป็นไฟเขียว เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบิ๊กซีเพลสนิดนึง รถเริ่มชะลอตัวนะคะ ด้านหน้าจะเห็นตึกคอนโดนะคะกำลังสร้างกันอยู่เลย เท่ากับว่าทางสายลวดเนี่ยมีคอนโดสองหลังเลยนะ เขาเรียกเป็นหลังใช่ไหม นะคะอันนู้นอันนู้นคือชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ ก็คือเปิดให้ซื้อให้ขายให้เช่าแล้ว ส่วนซ้ายมือเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่เป็นคอนโด หนึ่งห้องมีสองชั้นนะคะเก๋ไหม ด้านบนของเราจะเป็น บี ที เอส สายลวดค่ะ สถานีสายลวด เดี๋ยวเราไปบิ๊กซี บิ๊กซีจะตรงกับสถานี บี ที เอส แพร่กษาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศในท้องถนน เที่ยงเที่ยงเลยนะคะ เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะ แดดแรงมากๆ ลองเข้าซ้ายดูสิ บิ๊กซีเดิมนะคะ เขาก็ปรับปรุงใหม่สวยงามมากเลย เรียกว่า บิ๊กซีเพลส นะคะ ตรงไปบางนาก็ สิบสอง กิโล บางพลี สิบห้า กิโล สถานีข้างหน้าจะเป็นสถานี บี ที เอส แพร่กษานะคะ มีห้างหรูโรบินสัน มีบิ๊กซีเพลสที่เราเห็นป้ายอยู่ ด้านบนซ้ายมือนะคะ สถานีแพร่กษา แล้วก็มีคอนโดค่ะ สวยมาก ไม่แพงค่ะ ล้านกว่าบาทก็อยู่ได้แล้ว จะเช่าก็ได้นะ แต่ค่าเช่าเราก็ไม่รู้ราคาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าบิ๊กซีนะ ติดสองแถวนิดนึง ข้างบิ๊กซีก็มีปั๊มคาเทค มีร้านแอร์อยู่ร้านหนึ่งดีนะคะ อยู่ในปั๊มคาเทคเนี่ยค่ะ เคยมาเติมน้ำยาแอร์ สี่ร้อยเองค่ะ เย็นเจี๊ยบเลย ช่างก็จะถามว่าก่อนหน้านี้เพิ่งมีการรั่วแบบแรงๆไหมอะไรเงี้ย เราก็บอกไม่มี ก็เลยเติมก่อน เขาบอกให้เติมดูก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันรั่วเร็ว ก็แปลว่ารูรั่วใหญ่ค่อยมาว่ากันอีกที นี่อยู่ตั้งนานแล้วค่ะ สี่ร้อยเอง อยู่ในปั๊มคาเทคนะคะ ใครสนใจ ให้ ดูแล เรื่องของแอร์รถยนต์ก็ ด้านในเลยนะคะของปั๊มคาลเท็กซ์ตอนนี้เราเข้ามาที่ลานจอดของ Big C แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับ Welcome ความสูง สองจุดสี่ เมตรนะคะ ห้ามย้อนสอน อันนี้จะเป็นลานจอดภายในอาคารแล้วนะคะ เยอะแยะทีเดียวแหละ มองซ้ายขวาหน่อยเหมือนเป็นสี่แยก มีที่ให้เราจอดไหมเออลุงอย่าเพิ่งเดินข้ามมา พี่ดีกว่าเนาะ อืมเราจะมีที่จอดไหมเนี่ยเนี่ยค่ะที่จอดของ Big C Place ก็จะประมาณนี้ จอดได้ชั้นสองชั้นสามด้วยค่ะ ก็ลองหา ชั้นแรกดูก่อน แล้วก็ไปตามลูกศรเลยค่ะก็จะเขียนลูกศรไว้ให้ ไม่มีเลย เดี๋ยวเราตรงไป เหมือนเดิมค่ะมองซ้ายมองขวา อืม ก็พาเพื่อนมาวนดูที่จอดรถของ Big C นะคะอันนี้ชั้นล่างสุดค่ะ เข้า Big C ได้หลายทางเลยจากด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ เนี่ยถ้าเราจอดแถวนี้นะคะด้านซ้ายมือก็เข้าได้ จะไม่มีที่เราจอดสักคันเลยเหรอ วนใหม่ เพื่อนๆมาช่วยกันลุ้นสิฮะเราจะได้สักที่หนึ่งไหม ไม่อยากปีนขึ้นไปชั้นสองอะค่ะ ประมาณหนึ่งนะคะ จะมีให้เราสักที่หนึ่งไหม ไม่มีเดี๋ยวไปจอดข้างนอกก็ได้ร้อนดี โอ้ยเมื่อกี้เราผ่านไปตรงนี้มันไม่ว่างอ่ะ อ๋ออยู่ที่จังหวะจริงๆนะคะเมื่อกี้เรามาก่อนเราไม่ได้อ่ะ นี่เขามาที่หลังเขาได้ไปแล้ว หาที่จอดรถจะอยู่ที่จังหวะจริงๆค่ะ เรามาธุระแป๊บเดียว เดี๋ยวเราหาที่จอดข้างนอกก็ได้แต่เมื่อกี้เราเห็นคนเขาเข็นเข็นรถเข็นไปแล้วเนาะ เพื่อนๆจะรอลุ้นไปด้วยกันไหมคะหรือเราจะคุยกันแค่นี้พอ อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะรอบสองค่ะมี เค เอฟ ซี นะ เมื่อกี้เราเห็นรถเข็นอุ้ย อีกรอบเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไม่ได้ก็ bye bye เพื่อนๆไปก่อนแล้วกัน อันนี้รอบที่สามแล้วล่ะ เขาจะไปหรือยังเนาะเราจอดคอยได้ไหม เขาจะไปหรือยัง เราไปจอดคอยดีกว่า เราต้องคอยแบบไม่ให้เขาเห็นว่าเราคอย คือไม่อยากกดดันนะคะ เกรงใจเพื่อน โอเคค่ะ งั้นลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอที่จอดรถ สวัสดีค่ะ แล้วมาเที่ยวบิ๊กซีกันนะคะ